นายยืนดูวัวแล้วนายก็ลองคุยกับเพื่อนวัวของนายดูนะ อืม ถ้านายสามารถคุยภาษาวัวได้ ฉันจะให้นายเป็นเพื่อนกับวัวนะ นี่ไง นี่ไง โอเคมากเลย นี่ นายยืนยืนดูวัวแล้วนายก็ลองคุยกับเพื่อนวัวของนายดูนะ อืม อย่าได้เข้าไปใกล้เขาอันแหลมคมนั่นนะ เพราะว่ามันจะทำให้นายได้รับบาดเจ็บนะ ไปแล้วเดินต่อไปกันดีกว่า ดีมาก นายจะได้พบเพื่อนใหม่ๆนะ แล้วก็ความหลากหลายทางธรรมชาตินะ นอกจากวัวแล้วนายอาจจะได้เจอไส้เดือนกิ้งกือนะ โอเคไหม นี่ไง นายเห็นเพื่อนไหม ว่าไง ลูกวัวน้อย ว่าไง หยุดกระลอกหยุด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 นายเห็นเพื่อนไหม นี่ไง มาเดินมา เร็วเร็วอ้าว หยุดกระลอกหยุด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 กระลอกหยุดกระลอกหยุดทักทายเพื่อนเร็ว ว่าไงบัวน้อย ว่าไง ว่าไงบัวน้อย มามา นายไปทักทายเจ้าวัวน้อยมาเร็วเร็วหันหน้ามา นี่นายจะได้พบเพื่อนนะ ดีมากนะ